สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม KILLZONE กันนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้มนุษยชาติจะสามารถเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆได้ และเริ่มเข้าสู่ช่วงพักครึ่งของการล่าอาณานิคมของดาวเคราะห์ อาณานิคมใหม่ๆ ก่อตัวขึ้นภายใต้ร่มธงที่ภักดีต่อโลกของพันธมิตร Interplanetary Strategic แต่เบื้องหลังการเติบโตของดาราจักรที่ยิ้มแย้มนั้น ดาวเคราะห์เฮลแกน ชาวอาณานิคมพบว่าตัวเองบิดเบี้ยวด้วยบรรยากาศที่เป็นพิษ ผู้ที่อยู่รอดจะแข็งแกร่งขึ้นและพัฒนาความเกลียดชัง อันร้อนแรงต่อพันธมิตรที่ส่งพวกเขาไปยังดาวเคราะห์ที่ถูกสาปตั้งแต่แรก ชาวเฮลแกนผู้โหดเหี้ยมทางทหารแยกตัวออกจาก ISA สมรู้ร่วมคิดเพื่อทำสงครามกัน อาณานิคมเวกต้าที่สงบสุขกลายเป็นเหยื่อรายแรกของการแก้แค้นของเฮลแกน และตกอยู่ภายใต้การควบคุมของศัตรูอย่างรวดเร็ว ในการโจมตีแบบสายฟ้าแลบที่นองเลือด ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บล้มตายหลายพันคน KILLZONE เกิดขึ้นในยุคของการล่าอาณานิคมในอวกาศในปี 2357 หลังจากสงครามนิวเคลียร์ทำให้โลกส่วนใหญ่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ต่อมาในปี 2598 รัฐบาลโลกได้จัดตั้งระเบียบระหว่างประเทศที่เรียกว่า United Colonial Nation หรือ UCN ร่วมมือกับบริษัทเอกชนเพื่อสร้างอาณานิคมของมนุษย์ใน Alpha Centauri ซึ่งเป็นระบบที่ครอบครองโดยดาวเคราะห์2ดวงเวกตาซึ่งเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์คล้ายกับโลก ตั้งชื่อตาม CEO ของกลุ่มบริษัทเหมืองแร่เฮลแกน ฟิลิปเวกตาและเฮลแกนซึ่งเป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่าที่ตั้งชื่อตามบริษัทเดียวกัน เฮลแกนคอร์ปอเรชั่นพยายามที่จะซื้อกรรมสิทธิ์ของเวกต้าเช่นกัน แต่เมื่อ UCN กำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อการดำเนินธุรกิจที่ไม่เป็นธรรม สงครามก็เกิดขึ้น สงครามนี้รู้จักกันในชื่อสงครามนอกระบบสุริยะครั้งที่ 1 ซึ่งนำไปสู่ ISA ที่เป็นหน่วยงานทางทหารของ UCN ขับไล่บริษัทนี้ให้ออกจากเวกต้า ในการตอบสนองชาวอาณานิคมที่ถูกเนรเทศได้ก่อตั้งอารยธรรมของตนเองขึ้นที่เฮลแกน ซึ่งมันได้สร้างขึ้นบนหลักการของลัทธิทหารและเผด็จการ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่รุนแรงคราชีวิตชาวเฮลแกนไปหลายคนทำให้มีผู้รอดชีวิตต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและถังออกซิเจนเพื่อหายใจเท่านั้น ในที่สุดประชากรซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อชาวเฮลแกน ได้กลายพันธุ์เป็นมนุษย์ผิวสีซีดไม่มีขน พร้อมกับพละกำลัง ความแข็งแกร่งและความเฉลียวฉลาดที่เพิ่มขึ้น ด้วยความเกลียดกลัวชาวต่างโลกอย่างรุนแรงและเชื่อมั่นในความเหนือกว่าของพวกเขา เฮลแกนถือว่ามนุษย์อยู่ต่ำกว่าตน และใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะยึดครองเวกต้ากลับคืนมาและขยายอาณาจักรไปยังโลกรวมไปถึงระบบดาวเคราะห์ใกล้เคียง สโกล่าวิซารีจักรพรรดิแห่งเฮลแกนส่งกองทัพที่ 3 ของเฮลแกนเพื่อเริ่มการรุกรานอย่างลับๆของเวกต้าเมื่อมีการแจ้งเตือนถึงการโจมตี ISA พยายามที่จะป้องกันด้วยเครือข่าย SD หรือเรียกว่า Solar Defense แต่ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ทันเวลาเพื่อหยุดผู้บุกรุกกองกำลังเฮลแกนจึงเข้าครอบงำกองกำลังภาคพื้นดินของ ISA ที่ไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างรวดเร็วและยึดจุดยุทธศาสตร์หลายแห่งรวมถึงกองบัญชาการกลางของ ISA เอาไว้ได้ เมื่อการสื่อสารทั้งหมดถูกตัดขาดกัปตันแยนเทมพลาจึงพยายามกลับไปที่สำนักงานใหญ่ของ ISA และติดต่อกับผู้รับผิดชอบนายพลเบรดลีย์วอร์ตันที่ปรึกษาและเพื่อนสนิทวอร์ตันเปิดเผยว่า ISA ได้ร้องขอความช่วยเหลือจาก UCN และกำลังดำเนินการเพื่อฟื้นฟูเครือข่ายการป้องกัน SD นอกจากนี้เขายังเผยเห็นว่าพันเอกเกรเกอร์แฮกกาเจ้าหน้าที่ข่าวกรองลูกครึ่งเฮลแกนตามคำสั่งของเขาได้แทรกซึมเข้าไปในวงในของผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 3นายพลโจเซฟเลนเต้แต่แล้วก็ขาดการติดต่อไประหว่างเดินทางไปยังจุดสกัดในสลัมของเวกต้าเนื่องจากฮักกาเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่รู้ว่าการบุกรุกผ่าน SD ทำอย่างไรเขาจึงมอบหมายให้แยนตามหาเขา หลังจากต่อสู้ทางเฮลแกนที่ยึดครองด้านนอกของกองบัญชาการกลางแยนได้พบกับลูเกอร์อดีตสหายที่ตอนนี้ทำงานกับแผนก ISA ชั้นยอดที่รู้จักกันในชื่อ Shadow Marshal
What? No, no. Jeez, I just...
What's that?
What's what?
That.
Shit! Okay. Any ideas?
These won't touch it.
Uh-huh.
And there's no way round.
Okay, just keep your head down. Yeah, motherfucker! Come and get it while it's hot!
นอกจากนี้เขายังได้สมาชิกใหม่เป็นริโก้ ฟาเลสเก้มือปืน ISA ที่ต้องการแก้แค้นการสังหารหมู่กองร้อยทั้งหมดที่เขาสูญเสียไป
Executed fucking Helghast style.
Jesus.
No. No time. You're here for the spy, aren't you? Hacker.
Hey, let me just give you...
Yes, the spy hacker. Where is he? Has he been captured?
Helghast. Through there, 20 minutes ago.
Templar?
You've got a surprise coming when you...
God damn it! This spy better be worth all this bullshit.
ชายที่ชื่อเฮกกาที่เรามาช่วยนั้น เขาเป็นลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งเฮลแกน แต่เขาก็เป็นพวกของเรา หลังจากช่วยเหลือเฮกกาแล้ว ทีมพบว่านายพลสจวตอดัมผู้ดูแลเครือข่าย SD กำลังทำงานให้กับเรนเต้อย่างลับๆ และมีส่วนรับผิดชอบในการก่อวินาศกรรมการป้องกันของเวกต้า อดัมสังหารวอลตันและเข้าควบคุมเครือข่ายการป้องกัน โดยวางแผนที่จะใช้มันเพื่อทำลายกองยานบรรเทาทุกข์ที่มุ่งหน้าไปยังเวกต้า ภายใต้การนำของแยน ทีมทำลายฐานทัพเฮลแกน และโครงการโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลายแห่ง ด้วยการโจมตีแต่ละครั้ง ตำแหน่งของอดัมถูกบั่นทอนจากความล้มเหลวที่เพิ่มขึ้นในการกำจัดแยนและทีมของเขา ในที่สุดทีมของแยนก็สกัดกั้นและสังหารพลเอกเลนเต้ได้ในที่สุด จากนั้นทีมก็ใช้ยานรับส่งส่วนตัวของเลนเต้ขึ้นแท่น SD เช่นเดียวกับกองยานบรรเทาทุกข์ UCN
Everyone strapped in?
Whoa, motherfucker, steady. Get off me.
So, anyone know what these SD platforms look like up close?
อดัมล่าถอยไปที่ศูนย์ควบคุม SD และพยายามให้เหตุผลกับกลุ่ม โดยอธิบายว่าชาวเฮลแกนจะไม่หยุดที่จะกอบกู้เวกต้ากลับคืนมา โดยไม่คำนึงว่าจะสูญเสียกี่ชีวิตก็ตาม
Without Lynn.
อย่างไรก็ตามกลุ่มนี้ได้ปิดการใช้งานสถานีและหลบหนีไป เช่นเดียวกับที่กองยานบรรเทาทุกข์ทำลายสถานีทำให้อดัมเสียชีวิต
Comms are coming back.
Get through to them and see what the situation is. And tell them about Adams.
First call I'll make. Looks like most of the Earth fleet got through okay.
แยนและลูเกอร์ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรต่อไป โดยตระหนักว่าสงครามที่แท้จริงยังไม่สิ้น
Yeah,
สุด
they will.
แล้วเกมนี้ก็จบลง
And we'll be there to meet them.